รินเดเระจัง คิวคิวคิวนั่นแหละนั่นแหละไล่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 ฆ่ามันฆ่ามันเย้ ทีมเราสุดยอดจริงๆอ่ะ อ้าวนั่น Newzkung Raccoonza นี่นามาชวนเล่นเกม Mobile Legends ดีกว่า Newzkung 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 มาเล่นเกมนี้กันหน่อยเดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่นในโหมด
ครับผม
Brawl Mode โหมดนี้ก็จะเป็นเลนเดียวนะ
ต้องสอนได้เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่ <laughs> นี่เป็นอะไรเอ่ย
เป็นหน้าเลือกฮีโร่นะคะโหมดนี้เนี่ยเขาก็จะสุ่มฮีโร่มาให้เล่นตัวไหนดีอะ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ นานะ
อุ๊ย Newzkung ได้นานะเหรอ
เหมือนแรคคูนเลย
เล่นบรูโน่ดีกว่านี่ไงเรามาเจอกับ ทีมอื่นๆแล้วนะคะโอ้มีประเทศไทยนะคะมีเราสองคนเองมีเกาหลีด้วยอุปปะโอเค Newzkung เห็นทางขวาล่างไหมคะก็จะมี skill ให้เรา
<laughs> ครับผม
up นะลอง up skill 1หรือ2ก็ได้ค่ะเลนเดียวนะคะ Brawl Mode เนี่ยคือเราไปถล่มเลยได้เลย
อืมฮึ ก็คือจบโจมตีได้ตามนั้นแล้วก็
ใช่
อัพ skill ไปสู้กับมัน
ใช่ใช่เอา skill นั่นไงนั่นไงบวกเย้แล้วก็เดี๋ยวพอเราต่อสู้เรื่อยๆแล้วก็ up skill เรื่อยๆเนี่ยอย่าลืมซื้อของด้วยนะ
ไป โอเคขวาบนใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแบบนิดนึง
ใช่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 โอ๊ยโอ๊ยโดนลุม โดนคิวโอ้โห
แล้วจะตีป้อมไงเนี่ยมันมีป้อมมันจะยิงเราตลอดเวลาเลย
ใช่ป้อมมันอะแรงมาก
อะ
<laughs> เป็นไร
ตายแล้ว
ไอ้นี่เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอให้ creep เนี่ยดันป้อมนะคะคือแบบว่าโหมดเนี้ยเราจะไม่สามารถกลับบ้านไปเพิ่มเลือดได้นะตายแล้วก็คือตายเลยเพราะฉะนั้นต้องอย่าตาย
ไปผมเกิดใหม่
ทีเดียวทีเดียวสองทีสามทีทีเดียวไล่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 นี่
โอเคเรียบร้อยขอฮิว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 อ้า
เก็บเลือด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  <laughs>
แย่งกันฮิว
รูปดาบเนี่ยเราก็จะสามารถแบบติ๊กบอกเพื่อนให้โจมตีให้คิวหรือว่าให้หนี
อ่าฮะ ครับ อ๋อรับทราบ
ให้ช่วยเหลืออะไรพวกนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าเกมนี้นะเสน่ห์ของเกมนี้นะมีไมค์พูดไมค์ได้ด้วยนะเห็นไหมทาง
อืมฮึ
แบบทางใกล้ๆแผนที่อ่ะจะมีรูปไมค์กดอยู่แล้วก็พูดได้เลย
ไหนลองกดไหน
เดี๋ยวลองทักทายแต่จะตายแล้ว
<laughs> ถ่ายด้วยเสียงอ่าฮะ
เนี่ยทีเดียว
อยากไปฮิวอ่ะเดี๋ยว
<laughs> last shot เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดช่วงที่
ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ
creep กำลังแบบโดนป้อมตีเราวิ่งเข้าป้อมแบบไปเก็บเลือดได้ทีมเราตอนนี้เหลือ2เราต้องรีบเกิด
โอเค
ซื้อของเลย Newzkung ซื้อของ
มีวิธีไหนเร่งเกิดไหมครับ
หรอค่ะซื้อเกิดไม่ได้ นี
ค่าสาม่ตายสองถือโอเคไหมค่าสามตายสอง
จัดหมดจัดหมดลินเดเล่ฆ่าหมดฆ่าหมดโอ้อีกตัวนึงจะตายแล้วโอ้ย
มัน support แล้วมัน support แล้วครับตามออกตามไม่ทันครับ
โอ้ตอนนี้เรามาถึงป้อมหลักมันแล้วนะคะถ้าเราสามารถทำให้ป้อมหลักมันแตกได้เราก็จะชนะเลย
ไม่รู้
<laughs> ตีมันตีมันไม่เอาป้อมตีศัตรูก่อนโอ้ย นั่นไงมีพยาบาลด้วยบวกสีเขียว
โอ้โห เย้
วู้ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะคะ
เดี๋ยวดูซิคะแนน โอ้ MVP อ่ะ
โอ้โห MVP เยอะกว่าเราอีก Newzkung
ครับผม
แข่งเกมนี้กันปะ
ผมเล่นนะ
โถป๊อตเหรอ
โอ้อะไรอ่ะไม่ป๊อตอ่ะมา
แข่งไหมแข่งไหมถ้าแพ้ต้องกินมาม่าเกาหลีนะ
เอาท่าอื่นได้ปะผมกินเผ็ดไม่ได้อ่ะ
งั้นเป็นมาม่าเกาหลีเวอร์ชันพิสดารแล้วกัน
พิจารณายังไงอ่ะ
ก็ใส่นู่นใส่นี่ไงเอาพิสดารอ่ะแบบที่คนไม่กินกันอ่ะกล้าไหม
ถ้าเกิดผมกล้าได้กล้าปะ
เราเหรอ
ถ่ายคลิปอ่ะ
<laughs> ทำไงอ่ะอ่ะโอเคใส่หน้ากากได้ไหมใส่หน้ากากแล้วอัดคลิปอ่ะเอาจริงนะจริงนะ
ก็จัดไป ได้
มาแข่งกันเลยเนี่ย โอเคมีเซเบอร์กับอัลฟาให้เล่นหนอ งั้นเดี๋ยวขอเล่นเป็นตัวเซเบอร์แล้วกันนะคะ โอเค โอ้ดาบคู่เลยอะ่ะโอ้โหผมสีชมพูรายการอุปกรณ์ item นะคะใช้ damage ต่อเนื่องนะคะ โอเค3 2 1
Welcome to Mobile Legends!
มาค่ะ up skill เลยนะคะ นี่จัดไป มาแล้วมาแล้วโอ้ นี่มัน
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
รีไวหรือเปล่า Attack on Titan นะคะโอ้ยอยากได้
Smash them! All troops deployed!
โอ้โหสุดยอดอ่ะเอาเขาเริ่มบวกกันแล้วเหรอใจเย็นสิใจเย็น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 
Blood.
เดี๋ยวโอ้โหทีมมันได้ first ไปแล้วอ่ะ ทีมเรายังไม่มาเลยนะคะยังอยู่ที่บ้านกันอยู่เลยอ่ะ
An ally has been slain.
อะไรเนี่ยทำไมไม่ยอมมาเล่นกัน เขามา5แต่เรามา2มา1อ่ะ
Backup.
คนอื่นกว่าจะมานี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะได้แล้วโอ้โห
You have been slain.
ตายซะก่อนดูท่าว่าเกมนี้จะเจอศึกหนักแล้วนะคะเนี่ยพี่ลินจะได้คะแนนจะได้ MVP เยอะหรือเปล่านะ เอาล่ะทีมเรา4แล้วนะคะ kill 4แล้วตอนนี้เราก็ kill 1นะคะตาย1แล้วก็ assist 1นะคะอย่างละ1เลย ulti เลยแบบเนี้ยนี่ เรียบร้อยโหป้อมยิงแทบตายอ่ะ โอ้โหบวกกันในป้อมเลย ใจกล้ามากเดี๋ยวสิไม่กล้าเข้าไป นายกลับบ้านก่อน กลับไปก็เท่านั้นแหละค่ะไปฆ่าตัวตายดีกว่า <laughs> เติมเลือดไม่ได้นะคะแต่อย่างน้อยก็ กลับมาแบบอยู่หลังป้อมสักนิดนึง จัดไปโอ้โหโอ้โหโดนไปโอ้โห แบบนี้ต้องใส่เข้าไปแล้ว
You have been slain.
เป็นไงบ้างทีมพวกเราระวังระวังระวังพี่ช้างพี่ช้างมาแล้วโอ้ช้างโกรธ โอ้ทีมเขาแข็งน่าดูเลยนะคะ เอาล่ะรีบไปช่วยกันดีกว่า ไปไปไป มาแล้วมาแล้ว นี่ตัวนี้เห็นนะแอบยิงพี่ช้างเราเหรอแอบยิงเหรอทีเดียวทีเดียวโห ยังจะรอดนี่พุ่งเข้าไปเลยเป็นไงล่ะ ตีมันตีมันนี่ double kill นะคะเอาล่ะ เริ่มมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้ว คลิปก่อนระวังระวังระวังพี่ช้างระวัง พี่ช้างเราก็ถึกเนาะ กดมันทุก skill เนี่ยแหละโอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ในป้อมมันก็อันตรายหน่อยนะทีมเราก็แบบบ้าบิน <laughs> เราก็แบบบ้าบินไปด้วยอ๋อ จะตายจะตาย ulti ตอนตายเผื่อได้ kill สักหนึ่ง ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายตัวนี้ตัวนี้ตัว เยนี่ โอ้โหตอนนี้สกอร์14-14แล้วนะคะพี่ลินคิวได้ตั้ง3ตัวแน่ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยแบบนี้ ulti กะจะลาช็อต <laughs> นี่ ในป้อมเลยในป้อมเลยไม่กลัวหรอกจังหวะนี้จังหวะนี้ก็อยากจะคิวนะจังหวะนี้ก็อยากจะคิวนะ จะตายแล้ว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 แอบป่าแอบป่าแอบป่าตีมันในป่าตีมันในป่า เก็บเลือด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 โอเคได้มานิดนึงนะคะถือว่าฟื้นฟูได้ โอ้เกือบแย่ เอาล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เยนี่จะมาฆ่าเราเหรออันติไปเลย โหไม่ได้แฮะ จะคิวเราเหรอจะคิวเราเหรอเดี๋ยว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 โอ้โหเลือดเหลือประมาณ 2% นะคะน้องจะตายแล้วน้องจะตายแล้วน้องเดี๋ยวน้องล่อให้น้องล่อให้ <laughs> เหมือนวิ่งเข้าไปตายอะค่ะช็อตเมื่อกี้
Enemy double kill. An ally
อ้าว หายเกลี้ยง อุ้ยป้อมแตก นี่คนนี้นี่
You have slain
มีหรือจะรอดมีหรือจะรอดอยากตายเหรออีหนู <laughs> มันมีหลายตัวมันแอบในป่าโอ้โหโอ้โห ทีมเรามาแล้วทีมเรามาแล้ว นี่
Enemy has been slain.
นี่โอ้ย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 เดี๋ยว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 
You have been slain. Double kill.
ติ๊กโจมตีก่อนรอคลิปก่อนนะคะ เฮ้ยพี่ช้างพี่ช้างเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอป้อมยิงนะนั่นน่ะเนี่ยเลือดจะหมดเพราะป้อมยิงนะ <laughs> มาแล้ว นี่ ขอหมด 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 โอ้โห
Slain an enemy.
เฮ้ย อีกตัวหนึ่งจะตายแล้วน่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ เราเนี่ยแหละจะตายโดนใบขนาดนี้ skill ไม่ได้เลย เนี่ย อีกตัวหนึ่งโอเค โอเค เดี๋ยวแอบก่อน แอบ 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 แอบก็ไม่ได้แล้ว แอบก็ไม่ได้แล้ว มันตามเรา <laughs> เนี่ย ตัวนี้ใบอ่ะ ตายแล้ว เฮ้ย รอด้วยกำลังจะเกิดแล้ว อีก5วินะคะ อย่าให้ป้อมแตกก่อนนะ โอ้โห ป้อมแตกแล้วว่ะ โห เริ่มแย่แล้ว พี่ช้างทำอะไรอยู่ รีบมาสิ มาเร็ว มาเร็ว นั่นแหละ มันจะตายแล้วทีเดียว มันจะตายแล้ว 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 โอ้โห ทีมมันจะอะไรขนาดนี้คะเนี่ย ฮะ ใจเย็น ใจเย็น กำลังตีอยู่ อุ้ย ว้าว กำลังจะตีอยู่ โอ้ย ทีมเราตาย โอ้โห ถึกเวอร์อะ โอ้ถึกอะไรอย่างนี้ โอ้ โอ้โห เลือดแทบหมด แถวนี้มีเลือดไหม โอเค มีนิดนึงนะคะ มีด้วยนะ โอ้ เพิ่มมานิดนึงอะ เนี่ย มันตายตั้ง4ตัว ควรดันไหมคะ ควรดัน อุ้ยตาย ตาย ตาย ฉันจะตาย เอา ฉันจะตาย เอา ฉันไปตายทำไมอะ เฮ้ย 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 โอ้โห บ้าบิ่นเกินไปแล้ว ฮีโร่ชื่ออะไรไม่มั่นใจนะคะ เรียกพี่ช้างไปก่อนเลย เอาไงดีอะเนี่ย โอ้โห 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 แทบ เนี่ย แล้วสิ อย่ายืนข้างใน ป้อม แผลป้อมอ่ะ โอ้โห ทำไงดีเนี่ย แพ้ป้อม แต่เดี๋ยวเรามาดูคะแนน MVP กันนะคะ ว่าพี่ลินได้เท่าไหร่ มาลุ้นกัน 8.7 นะคะ โห เยอะสุดเนี่ย 11.5 เลยเนี่ย ในเกมเนี้ย แล้วเรามารอดูกันนะคะว่าจะเป็นรินเดเระหรือ Newzkung ที่ชนะ ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายมาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์